ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลยและเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่จะไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินใน Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรกแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ และเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึงสามช่องทางเลย ช่องทางที่หนึ่งก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่สองก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่สามก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินกันตรงนี้ได้เลย และหลังจากที่เราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาขอไปค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มอายอดผู้ติดตามหน้าโปรไฟล์ TikTok ของเรากันนะคะ เราก็จะไปที่ TikTok กันเลยเนาะ และที่สำคัญนะคะ Account ที่เราจะทำนะคะ ก็ต้องเป็น Account สาธารณะเท่านั้นนะคะ ไม่งั้นยอดก็จะไม่ขึ้นนะคะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ โดยเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของบริการ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ และก็มาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันได้เลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวนหนึ่งร้อยแล้วกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่แปดนาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่สิบสองบาท เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรานะคะ ระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้บริการสะสมครบห้าร้อยบาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกมินิซีรีส์หนังจีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลย ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะ เราก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ และมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ หนึ่งร้อย บาทกันอีกด้วย หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ เค เอ็ม Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งใช้ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ก็ไปที่ติดต่อแอดมินกันตรงนี้ได้เลย และมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะ มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะ ก็ไปที่ ไอ แท็ก ไฟล์กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการ และก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน คิว อาร์ Code กันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยค่ะ ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ หนึ่งร้อยสามสิบแปด คนเองนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่าผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะตอนนี้นะคะผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ